ดีมาสักลูก นั่นลง
นี่มาแล้ว
ลูกดีครับ
สวยสวย
สองลูกแล้ว
ห้วยตามอญได้แต้ม
แน่นอน
ดี
อ่านถือว่า
เรียบร้อย โอ้ยไม่ตายไม่ตาย
กูเบิ่งบ่ฮู้เรื่องไหนดิอีหลีเด้
ต่อครับ ห้วยตามอญได้แต้ม
กูถ่ายนำเบิ่งนำเบิ่ง
หนึ่งหนึ่ง
นี่ละตั้งไว้นี่ละฮะ
ส่ง
นั่นลง
นี่มาแล้ว
หลายแห่ง
สามหนึ่งส่ง
สวยมาก
เฮ้ย
ลูกดีครับห้วยตึกชูได้แต้ม
แม่งได้เลย
สามสองส่ง
เว้อ
ห้วยตามอญได้แต้ม สองสี่ ส่ง
สวย
อุ้ย
เสียโอกาสให้เขาแล้ว
เออพลาดแล้ว ตังงาม
ลูกดีห้วยตึกชูได้แต้ม
เต็มตัวเตี้ย ตังงาม
มาบอกการก็ยัง
สามสี่
เพิ่นเล่นบ่ค่อยเป็น
ส่ง
ก็นั่นแหละเห็นว่าบอก
ปล่อยสวยแบ็ค บ่แบ็คดูว่ะ อ่าเห็นบ่
ลูกดีห้วยตึกชูได้แต้ม
เตยมันโตหน่อย เตยมึงตั้งรับเอาดีกว่าลุงบ่แห้ง
สี่สี่ส่ง ลูกออกครับ ห้วยตามอญได้แต้ม ห้าสี่ ส่ง ลูกดีครับห้วยตึกชูได้แต้ม
นี่ต้องฟังว่าสิ เมื่อยนะแขนเรา เดี๋ยวกูพอแล้ว
ห้าห้าส่ง
บ่มีคนชงให้ ขามอดมานะได้อยู่
ห้วยตามอญได้แต้ม หกห้าส่ง
นี่
ถามแล้ว เฮ้ย
นี่
ได้ป่ะ
ห้วยตามอญได้แต้ม
ของจริง
มันต้องมีเสีย
ห้วยตึกชูส่งลูกครับ
ชนะทำให้ถูกมหัศจรรย์
ชนะธรรมดามัน
ห้าเจ็ดส่ง
เดี๋ยวก็พนอกไป
เตยบอกว่ากูเหนื่อยแล้ว นิ่งๆว่า
สวยๆหน่อย
ห้วยตึกชูได้แต้ม หก
ทอนว่าจะนะกับเพื่อน
เจ็ด ส่ง
เข้าใจผิดว่าเตะบ่ได้เตะ
บ่บอกเพิ่น
ลูกดีครับห้วยตึกชูได้แต้ม
เดี๋ยวโทษตามให้อย่าง โทษตามคนก็มาก็คนมาเสือบ่มากเลย
เจ็ดเจ็ดส่ง
เองเลยทีเนาะ
เหยียบ
เรียบร้อยเอ้ย
ลูกดีครับห้วยตะมอนได้แต้ม
ถ้าตั้งให้จังไงเรียบร้อยตลอด
ลูกประธานให้อยู่แล้ว
บอ ถ้าช่องคิดเอง
ห้วยตะมอนส่งลูกครับ
ตบได้ไลก็เขาตั้งให้ได้
มันก็บอกอยู่ว่าให้เปิดมาจังหวะเดียว
แปดเจ็ดส่ง
ถ้าทำเองเฮ็ดได้ไลก็เขาตั้งให้
เออติดบล็อกว่ะ
เรียบร้อย
ห้วยตะมอนได้แต้ม
เหยียดขีอย่างนี้ก็มี ติดดักเสีย
เก้าเจ็ด
ลงเฟซเพื่อทีมชาติไทยเห็นป่ะ
ส่ง
เรือ ชาติลาว ติดทีมชาติเขมรแล้ว
ลูกดีครับห้วยตึกชูได้แต้ม
โดน มันแนมแล้วข้างหลังมันส่องแล้ว
มันตบนี้บอกแล้วมันหยอดแล้วเสือ
เออมันแนมแล้วเมื่อกี้
เก้าแปดส่ง
โอ้
ห้วยตึกชูได้แต้ม
เอาหายเลยก็
อันนี้เอาห้าอันนี้เอาห้า
ถ้าทางนี้เอาหายเลย กำลังสร้างเสียงหัวเราะ
เก้าเก้า ส่ง
โอ้ยคือแบบ
ลูกดีครับ
ปึ๊บปึ๊บเลยนะ
ห้วยตึกชูได้แต้ม
เป็นกู
พอเราว่าต้องเฮ็ดยังเก็บไปเจ้าเดียวพอแล้ว
สิบเก้า ส่ง
ชิวๆให้เพิ่นเฮ็ดเอง
สวย
เรียบร้อย
ลูกดีครับห้วยตะมอนได้แต้ม
อ๋อ ลูก ลูกมันลบมัน สวย เต้ยมึง
มาตัดกำลัง
เสร็จแล้วเต้ย
มาตัดกำลัง
สิบสิบส่ง ลูกดีครับห้วยตึกชูได้แต้ม สิบสิบสองส่ง ทัดครับห้วยตึกชูได้แต้ม สิบสิบสามส่ง
ฟาวเลยกรรมการเห็นอยู่ ยก
ห้วยตึกชูได้แต้ม
ยกขาบอกเล็ก
อีกลูกหนึ่งครับ สิบสิบสี่ส่ง ห้วยตะมอนได้แต้ม ห้วยตึกชูส่งลูกครับ
สามลูกเนี่ยเอาให้ได้เบิด
สิบสี่สิบเอ็ดส่ง
สวย
ร้อย ถ้าตั้งได้ขนาดนี้ได้ร้อย
ลูกดี ห้วยตามอญได้แต้ม
ขึ้นคะแนนรอเลยครับถ้าตั้งได้ขนาดนี้
สิบสี่สิบสองส่ง ห้วยตามอญได้แต้ม
เห็นแล้วกูอยากเตะตะกร้อเลยวะ
สิบสี่สิบสาม
มันใส่
ส่ง
ไข่อะไรหลุดตกนะแต่กูตกได้กูไปเป็นแล้ว
บ่
ห้วยตึกชูได้แต้ม สามสิบห้าส่ง ลูกดีครับห้วยตึกชูได้แต้ม
มันยก บอกแล้วมันมาตบมันยกขามแล้ว
ตบก็ลงเลย มันตบติดไลน์มันก็บังคับตกนะ
สิบสามสิบหกส่ง
มาป่วนสนาม
ห้วยตามอญได้แต้ม สิบสี่สิบหกส่ง
นี่
ลูกออกครับห้วยตามอญได้แต้ม ห้วยตึกชูสองลูกครับ สิบหกสิบห้าส่ง
มันซันเบกมันหลุดหากินว่าท่านแบบ
มันมันเลยบ่เป็นสันแบ็ก
มันทำไมหลุดหากินกันยังวะ
ลูกดีห้วยตึกชูได้แต้ม
บ่ เตะมันสั่นไปก็ได้
มันบ่เป็นมัน ใช่หลุดหากินหรือเปล่า
สิบเจ็ดสิบห้าส่ง ลูกดีห้วยตึกชูได้แต้ม สิบแปดสิบห้าส่ง ลูกดีครับห้วยตึกชูได้แต้ม เป็นส่งครับ สิบห้าสิบเก้าส่ง ห้วยตามอญได้แต้ม สิบหกสิบเก้าส่ง
นี่
ได้อยู่ไม่สามพันเหนียววะ
ลูกดีครับ ห้วยตามอญ
เดาออกได้ลูกตบอีหลีลูกตบคน
ได้แต้ม
มาตรฐานอยู่แล้ว
ลูกตบคนว่ามันเดาออกว่าสิตบลงห่างเลยนะ มันคือพลังคนเลยลงถึง
สิบเจ็ดสิบเก้าส่ง ห้วยตึกชูได้แต้ม
ยี่สิบซับ
เป็นสองครับห้วยตึกชูสองลูกครับเดียวนะครับยี่สิบสิบเจ็ด
น้องเสือสีชมพูเคยมาแอดกูอยู่กูจำได้หรอกูมีเฟซอยู่
ส่ง
ลงมาแอดมึงอีก
ลูกดีครับ นักกีฬาหลังเส้นครับ
จบครับ
นักกีฬาพักสองนาที